พบกับนวัตกรรมที่จะมาช่วยกู้โลกของงานก่อสร้าง และแก้ไขสารพัดปัญหากับรายการมุมนายช่าง ล้ำเปลี่ยนโลก สวยจริงๆ อุ้ย จะดีแค่ไหนคะท่านผู้ชม ถ้าเราสามารถปริ้นบ้านได้เหมือนปริ้นรูปสวยๆ แบบนี้ แล้ววันนี้นะคะ CPAC Green Solution เนี่ยทำได้แล้วจริงๆ ค่ะกับนวัตกรรมล้ำเปลี่ยนโลก CPAC ทรี ดี Printing Solution อุ้ย ไม่ได้เสียบปลั๊กแล้วปริ้นได้ยังไงอะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งช่อง CPAC Green Solution เพื่อติดตามสาระความรู้งานก่อสร้างดีๆ จากเรากันนะคะ อยู่กับผู้เชี่ยวชาญงาน CPAC ทรี ดี Printing Solution กันนะคะ นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ ผมกิติศักดิ์นักวิจัยผู้เชี่ยวชาญจาก CPAC ทรี ดี Printing Solution ครับ
คุณกิติคะ
กิติศักดิ์ทีละครับ
เราสร้างบ้านด้วยการปริ้นเนี่ยมันทำได้จริงๆเหรอคะพี่
ได้แน่นอนครับ ก็ CPAC ทรี ดี Printing Solution นะครับ จะเป็นนวัตกรรมในการก่อสร้างรูปแบบใหม่ ใช้เทคโนโลยีนะครับปริ้นโครงสร้างแล้วก็ผนังอาคารนะครับ โดยการใช้ตัวเครื่องพิมพ์ สาม มิติ โดยทั้งทางด้านวัสดุแล้วก็กระบวนการในการพิมพ์เนี่ยจะเป็นเอกสิทธิ์ของทาง CPAC เราที่พัฒนาขึ้นมาเองนะครับ
แล้วมันแตกต่างกับการก่อสร้างแบบเดิมยังไงบ้างคะพี่
ก็ ทรี ดี Printing Solution เนี่ยสามารถเข้ามาช่วยตอบโจทย์เพิ่มอิสระในการออกแบบอาคารต่างๆนะครับที่มีความซับซ้อน แล้วก็มีรูปทรงที่มีความเป็น freeform อิสระมากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยออกแบบตัวอาคารนะครับที่เราต้องการเล่นลวดลายของตัวผนัง หรือว่าให้มี texture ของตัวผนังนะครับได้ด้วยนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือ ทรี ดี Printing Solution ตัวนี้การก่อสร้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะครับ
นอกจากงานโครงสร้างสุดว้าวเราเนี่ยสามารถก่อสร้างงานอะไรได้อีกบ้างคะ
สามารถนำมาใช้งานพวกงานตกแต่ง อย่างเช่นตัวอย่างที่เราเคยทำมานะครับ ก็จะมีพวกงานเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เป็นพวกโต๊ะหรือว่าเก้าอี้นะครับ ห้องประชุมต่างๆ อันนี้ก็สามารถทำได้ หรืออาจจะเป็นพวกงาน sculpture นะครับสำหรับการตกแต่งงานตกแต่ง landscape เช่นพวกกระถางต้นไม้นะอ่างน้ำพุ หรือว่าจะเป็นพวก curb กันดินพวกนี้ก็เคยทำมานะครับ นอกจากนี้ตัว ทรี ดี Printing เนี่ยยังสามารถปริ้นเรียกว่าวัสดุลงเกาะตัวอ่อนปะการังนะครับ ก็จะเข้ามาช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรทางชายฝั่งของประเทศไทยเราด้วยนะครับ
พอดีว่ากุ้งกิ้งเนี่ยอยากได้ sculpture ของตัวเอง ที่แบบทำท่าอย่างนี้ สามารถเสกได้ไหมคะ
เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้
ได้ sculpture หน้าบ้านตัวเองแล้วค่ะ จะได้รู้ว่าเป็นบ้านของกุ้งกิ้งเองนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับของจริง
ของจริงจะตรงปกไหม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะท่านผู้ชม โห อันนี้ก็คือที่ทำจาก CPAC ทรี ดี Printing Solution ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว facade สำหรับการตกแต่งหน้าอาคารนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่าลักษณะของพื้นผิวเป็นชั้นๆ ก็เนื่องจากว่ามันขึ้นรูปด้วยกระบวนการ
ค่ะ
ทรี ดี Printing ตัวเครื่องปริ้นเนี่ยมันจะฉีดตัววัสดุซีเมนต์หรือว่าคอนกรีตนะครับออกมาเป็นเส้นๆทีละ
ค่ะ
layer ซ้อนกันขึ้นไปเรื่อยๆ พื้นผิวออกมาเนี่ยลักษณะจะเป็น texture ที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการพื้นผิวที่เป็นฉาบเรียบเนี่ยก็สามารถทำได้โดยการมาฉาบทับอีกทีหนึ่งก็จะได้เหมือนงาน conventional ทั่วไปนะครับ
ชิ้นงานเนี่ยมันจะมาเป็นชิ้นๆหรือว่ามันจะมาปริ้นที่หน้างานได้เลยอะคะ
ก็สามารถเซิร์ฟได้ทั้ง สอง วิธีนะครับสำหรับ On-site ทรี ดี Printing นะครับลักษณะก็คือเราจะเตรียมหน้างานก่อสร้างให้พร้อมเลยนะครับ จากนั้นตัว ทรี ดี Printer จะถูกส่งมาแล้วก็ติดตั้งที่หน้างาน เพื่อที่จะปริ้นตัวผนังอาคารนะครับที่หน้างานก่อสร้างเลย ส่วน Off-site เนี่ยก็คือลักษณะอย่างที่เราเห็นตัวนี้จะเป็นการปริ้นชิ้นงานจากในโรงงาน จากนั้นตัวชิ้นงานตัวนี้จะถูกส่งมาติดตั้งที่หน้างานอีกทีหนึ่งครับ ทรี ดี Printing ยังสามารถทำได้อีกหลายเคสเลยนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ
ไปกันค่ะ
ครับ
ชอบจังเลย
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอีกเคสงานหนึ่งนะครับที่เราใช้ CPAC ทรี ดี Printing Solution อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟถูกนำไปใช้ใน สอง ส่วนนะครับสำหรับ shape ของต้นไม้ทรงสูงนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวผนังรอบๆของอาคารนะครับที่เป็นตัวผนังโค้ง อันนี้ก็เราก็ใช้ตัว ทรี ดี Printing ในการพิมพ์ตัวผนังนี้ด้วยนะครับสำหรับการก่อสร้างปกตินะครับ shape ที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยจะทำได้ยากนะครับหรือว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะครับการทำแบบหล่อแต่ตัว ทรี ดี Printing เนี่ยเราแค่มีตัว Digital File บวกกับตัวเครื่องปริ้นเนี่ยก็สามารถขึ้นรูปที่เป็น shape ลักษณะแบบนี้ได้เลยครับ
ดูแล้วแบบว้าวมากของจริงมันดีกว่าในปกเยอะเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีแบบบ้านในฝันอยู่แล้วเนี่ยนำมาให้พี่เนรมิตได้ไหมคะ
ได้เลยครับนอกจากแบบบ้านในฝันนะครับก็อาจจะเป็นพวกงานอาคารต่างๆ หรือว่าพวกงาน sculpture เนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับ สามารถเข้ามาปรึกษากับทีม CPAC เราได้เลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการออกแบบนะครับโดยเราจะมีทางสถาปนิกแล้วก็วิศวกรนะครับเข้ามาช่วยในขั้นตอนนี้ จากนั้นนะครับเราก็จะมีทางทีม production นะครับในการปริ้นผลิตตัวชิ้นงาน หรือว่าจะเป็นงานอาคารต่างๆ ตัวนี้นะครับเรายังดูแลถึงขั้นตอนของการขนส่งแล้วก็ติดตั้งนะครับโดยเราจะมีทีมผู้เชี่ยวชาญเนี่ยในการควบคุมดูแลในทุกๆ process ของการทำงานครับ
สามารถเนรมิตฝันของทุกคนให้เป็นจริงได้เลย ถูกไหมคะพี่
ได้แน่นอนครับ
โอ้มันดีอย่างนี้นี่เอง กุ้งกิ้งเนี่ยมีแบบบ้านในฝันอยู่แล้ว ขออนุญาตปรึกษากับทางพี่กิติศักดิ์ตรงนี้เลยนะคะ
ได้ครับมาดูกันครับ
อยากได้แบบมีโค้งนิดนึง เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ดีไซน์นะคะพี่
freeform ครับ
freeform ก็คือฟรีงานฟรีถูกไหมคะ ครบจบทุกข้อสงสัยกับผู้เชี่ยวชาญที่มาไขข้อข้องใจกับนวัตกรรม CPAC ทรี ดี Printing Solution ใครที่สนใจนวัตกรรมดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาในทุกช่องทางของ CPAC ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ กุ้งกิ้งขอลาไปก่อนค่ะ เพื่อที่จะไปหาท่าทำ sculpture เพื่อที่จะตั้งไว้หน้าบ้านนะคะ บ๊ายบาย